สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในวิธีการทำพะโล้ใส้หมูค่ะ วันนี้จะทำยังไง จะทำง่ายหรือว่าจะทำยาก และมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกมาดูกันเลยค่ะ ก็คือไส้หมูค่ะ ไส้หมูก็คือเป็นไส้ใหญ่ของหมูนะคะ ไส้ใหญ่ของหมูเนี่ยจะมีกลิ่นที่แรงมากๆ เพราะฉะนั้นวิธีการล้างจะต้องล้างอย่างดีมากๆ แล้วก็ต้องล้างหลายๆน้ำนะคะ แอดมินเคยทำวิธีการล้างไส้ใหญ่หมูไปเรียบร้อยแล้ว ใครอยากจะดูวิธีการล้างนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งวิธีการล้างไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปค่ะ เป็นลิงก์นะคะ ไปคลิกดูเอาค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อล้างไส้หมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำไส้หมูที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาหั่นค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นพอคำ หรือถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าชิ้นพอคำจะกะประมาณไหนก็ให้ชิ้นหนึ่งประมาณ 1 นิ้วค่ะ และขั้นตอนนี้ก็ดูวิธีการหั่นไส้ใหญ่หมูกันไปก่อนค่ะ ปริมาณของไส้ใหญ่หมูวันนี้แอดมินใช้อยู่ที่ 1 กิโลกรัมค่ะ จากนั้นก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องค่ะ มีอะไรบ้างก็จะมีเป็นข่า แล้วก็มีเป็นน้ำตาลมะพร้าว วันนี้ใช้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะก็คือ3เกลอ 3เกลอมีอะไรบ้าง มีรากผักชี มีกระเทียม มีพริกไทยนะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกัน จากนั้นก็มาตำให้ละเอียด วันนี้ใช้อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ในส่วนของ3เกลอมีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ ทำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เก็บไว้ได้นานๆ เป็นเดือนเลยค่ะ ต่อไปค่ะก็คือพะโล้ อันนี้ซื้อผงพะโล้และเครื่องพะโล้นะคะ มาจากตลาดมาจากร้านชำค่ะ ก็ซื้อเป็นซองๆแบบนี้ราคา 10 บาท มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วก็เติมน้ำไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นค่ะก็ติดแก๊ส แอดมินใช้ไฟอยู่ที่ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ตรงนี้ก็ค่อยๆเคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆ น้ำตาลของแอดมินนะคะ มันจะเป็นก้อนที่แข็งหน่อย เพราะฉะนั้นก็เติมน้ำลงไปนิดนึง เพื่อช่วยให้เขาละลายได้ง่ายค่ะ และขั้นตอนนี้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำตาลก็จะเริ่มเปลี่ยนสี จากนั้นเราก็จะใส่เป็น3เกลอลงไป เราจะไม่ใส่3เกลอลงไปพร้อมๆกันนะคะ กลัว3เกลอจะไหม้ก่อนที่น้ำตาลจะเปลี่ยนสีค่ะ ตอนนี้ก็เคี่ยวมาเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวมาเรื่อยๆ พอเริ่มได้แล้ว จากนั้นเราก็ใส่สามเกลอลงไปค่ะ จากนั้นก็เคี่ยวน้ำตาลต่อได้เลยค่ะ เคี่ยวไปสักแป๊บหนึ่งเท่านั้นค่ะ ทำไมไม่เคี่ยวไปนานๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็น้ำตาลก็ได้แล้ว ถ้าเคี่ยวไปนานๆนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้ได้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำเปล่าแอดมินใส่อยู่ที่ประมาณ2ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นเราก็ปรับไฟขึ้นมาเลยค่ะ เป็นไฟกลางก็ได้หรือว่าไฟแรงเลยก็ได้ค่ะ ปรับไฟขึ้นมา แล้วก็รอให้น้ำตาลละลายนะคะ น้ำตาลเนี่ยพอเราใส่น้ำลงไปก็จะจับตัวแข็งเป็นก้อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะละลายหายไปเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่ไส้หมูลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะใส่เป็นข่าลงไป ข่าก็หั่นแว่นค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นก็ใส่เครื่องพะโล้ลงไปค่ะ ทั้งซองนะที่เราซื้อมา 10 บาท เราใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วในการเคี่ยวให้ไส้ใหญ่ของเรามีความเปื่อย เราจะใช้เวลาอยู่ที่ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่วันนี้แอดมินจะใช้อยู่ที่ 1 ชั่วโมงค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะปรุงรสชาติ ใส่ซอสปรุงรสลงไป ใส่ซอสหอยลงไป แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ อยู่ในปริมาณอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องปรับไฟลงมาเป็นไฟอ่อนนะคะ เพื่อที่จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ ใช้เวลาอยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะคะ อย่างที่แอดมินบอก หรือว่า 1 ชั่วโมงครึ่งก็ได้ เพื่อที่จะให้ไส้ใหญ่ของเรามีความเปื่อยค่ะ และจะทำให้ตุ๋นให้เปื่อยได้ง่ายยิ่งขึ้น เราก็นำฝาหม้อมาปิดไว้ค่ะ แล้วก็เบาไฟลงมาเป็นไฟอ่อน ปิดฝาหม้อ จากนั้นเดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีกทีเมื่อครบ 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของไส้ใหญ่ที่ตุ๋นไปแล้วค่ะ ครบ 1 ชั่วโมงก็ได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าในการตุ๋นนะคะ ให้เพื่อนๆหมั่นเปิดดู ถ้าเปิดดูแล้วน้ำมันลดลงไปค่ะ แล้วยังไม่ถึง 1 ชั่วโมง ให้เพื่อนๆหมั่นเติมน้ำนะคะ เพื่อที่พะโล้จะไม่ได้แห้งจนเกินไปแล้วจะไม่ไหม้ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือผักชีโรยหน้านั่นเอง วันนี้ใช้เป็นผักชีไทยค่ะ วันนี้ใช้ประมาณ1ต้นค่ะ ก็หั่นซอยมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เทผักชีลงไปแล้วก็คนสักเล็กน้อยค่ะ แค่พอผักชีให้ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ตอนนี้ ไส้ใหญ่ต้มพะโล้ของเราก็มีความเปื่อยแล้วค่ะ จะรับประทานกับข้าวเลยก็ได้ หรือว่าจะนำไปทำเป็นไส้ใหญ่ทอดกระเทียมก็ได้นะคะ เพราะว่าไส้ใหญ่เนี่ยเปื่อยแล้ว หรือว่าจะนำไปรับประทานกับน้ำจิ้มขาหมูก็ได้ค่ะ รับประทานได้หลายแบบมากๆเลย ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็ปิดแก๊ส จากนั้นเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำพะโล้ใส้หมูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆ สนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ